สาว การที่มีผัวฝรั่งหรือไปนอนกับฝรั่งอยู่เมืองไทยเนี่ย ฟ้าวเอาลูกมัดเขามันได้อีหลีบ่ มองกันจั่งใดคิดว่าฝรั่งเป็นคนรับผิดชอบ มันเป็นคนๆ เด้อ ฝรั่งทิ้งลูกก็เยอะแยะ อยู่เมืองนอกเขาทิ้งบ่ได้ย้อนกฎหมายบังคับซื่อๆ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยเห็นบ่ รู้ว่าท้อง แม้กระทั่งคลอดมา 2 ขวบ 8 เดือน จากคนที่เข้ามามื้อนี้นะ แล้วสิบอกว่าติดต่อทางใด หาทางใด ใบเกิดก็บ่ทำให้ลูกของสถานทูตนะคะ พาสปอร์ตก็บ่มี เอกสารก็บ่ได้ โอ้ย อย่าสู่ไปตามหามันเถอะ ถ้ามันรู้จิตสำนึก เดี๋ยวมันก็กลับมาเองนะ หาผัวใหม่ง่ายกว่าตามหาผัวเก่า แล้วมันหนีไปแบบนั้นนะ มันหมดฮักเฮาแล้ว สิมาอยู่ด้วยกัน คำว่าพ่อและแม่ มันสิมีความสุขติ เพิ่มรักใหม่หาผัวใหม่ง่ายกว่าว่าสาวนะ ลองเบิ่งเด้อ ว่าจั่งใด อ้าว ซอยกันตอบข้อเนี้ย